นี่ครับ เป็นไก่ป่าที่ ขันแล้วครับ แต่ว่าโดน อีกไก่ป่าอีกตัวหนึ่งไล่เตะให้ออกจากฝูง ครับเป็นไก่ป่าที่ขันขันเสียงเพราะครับตัวนี้ครับ ก็ เป็น ที่ รูต้นครับ มันกำลังคึกโดนไก่ป่าอีกตัวหนึ่งไล่เตะครับนี่ครับตัวนี้ตัวนี้หงอนใหญ่ครับ หงอนใหญ่ ทรงไก่ป่าเนี่ยครับ โดน อีกตัวหนึ่งไล่เตะครับก็เลย เข้าฝูงบ่ได้ตอนนี้ก็เลยขันอยู่อ้อมๆครับ ก็ เห็นไล่ อีกตัวหนึ่งไล่เตะตัวนี้แล่นครับตัวนี้ยังบ่สู้ครับ เห็นแล่นหนีอยู่ครับ เมื่อกี้ได้ยินเสียงขันอยู่ครับ แต่ก็ ปกติบ่ค่อยเข้าฝูงปานใดตัวนี้ครับ ก็เลยจักเป็นจั่งใดครับนานๆได้มาพ้อเทื่อหนึ่งครับ มาพ้อเทื่อหนึ่งก็ขันแล้วครับตัวนี้ครับ เป็นเอ่อไก่ป่าน้ำหนึ่งคือกันครับ แต่ ก็ขันขึ้นมาก็ อีกตัวหนึ่งไล่เตะครับไล่เตะให้ออกจากฝูงหรือจั่งใดนี่แหละครับ ผมก็ยังบ่เข้าใจครับ ก็ที่เลี้ยงอยู่ตัวนี้ไก่ป่าตัวผู้ก็มีหลายครับ รู้สึกว่าจะ อกดำหูแดงนี่แหละครับอืม ส่วนที่ที่เห็นอยู่ตอนนี้ข้างบนก็สิเป็นอกดำหูขาวตัวนี้ อกดำหูสิออก ขาวๆอยู่ครับเป็นแต้มแต้มสีขาวครับ อกดำแต้มสีขาวครับ อกดำแต้มสีขาวครับ ครับ แต่ว่าคึกอยู่เห็นขันอยู่ประจำครับตัวนี้ครับขัน ขันเสียงเพราะอยู่ครับ ขันในแบบเสียง ไก่ป่านั่นแหละครับ ตัวนี้ครับ ครับให้เบิ่งครับ ก็นอนอยู่แถวนี้แหละครับแต่ว่าเมื่อกี้เห็นตัวผู้อีกตัวหนึ่งไล่เตะอยู่ครับ นี่ครับ หงอนสิใหญ่แหน่ซะหน่อยตัวนี้ครับ เป็นลูกผสมครับ เป็นลูกผสมน้ำหนึ่งครับ ก็เบิ่งแล้วหูน่าสิหูขาวล่ะครับหูขาวแต้มแต้มแต้มขาวครับ หูสิออกแต้มขาวครับ ก็ขันขันแล้วตัว เอเอขันได้หลายได้สามสี่มื้อแล้วครับตัวนี้ขันได้สามสี่มื้อนะครับก็ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาติดเบิ่งเข้ามาอย่าลืมกดไลค์กดให้กำลังใจผมแหน่เด้อครับอ่าเอาแค่นี้ก่อนครับผมรู้สึกว่าไก่มันสิตื่นครับผม